ปีนี้ได้ปัดดอกทุเรียน ไม่มากก็น้อยละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ทุเรียนเริ่มมีดอกแล้ว นะครับ มาแล้วครับ ปีนี้ ได้ปัดดอกแน่นอนครับ ถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ได้ปัดแล้วครับ นะ ดูด้านบนเยอะนะครับด้านบน บนต้นจะเยอะหน่อย ได้ปัดดอกแน่นอนครับ ปีนี้สำหรับต้นนี้ ซุปเปอร์สตาร์บ้านเนิน นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ยังนิ่งอยู่นะครับด้านล่างก็รอลุ้นต่อไปเหมือนเดิมทุกปี ถ้าไม่ได้เรื่องก็เดี๋ยวจะตัดออก มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ชัดไหม มาแล้ว ได้ปัดดอกครับได้ปัดดอกครับปีนี้ ปีที่แล้วเป็นน้อยมากนะครับ ออกดอก2 ปีแรกนะครับเยอะมากครับต้นนี้ปัดไม่หวัดไม่ไหว แล้วก็หายไป2 ปีครับ ปีนี้เริ่มมาอีกแล้วครับ นิดหน่อยก็ยังดีครับขอให้ได้ปัด สนุกครับ ดูฮะ น้องมากับคำว่าใช่ครับ สำหรับซุปเปอร์สตาร์ของ สวนครับ ที่ให้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เขา ปลูกแล้วงามกว่าเพื่อนครับในจำนวน3ต้น ที่ปลูกพร้อมกัน ดูมูซังคิงครับลุ้นมูซังคิง ลุ้นมูซังคิง มูซังคิงก็ยังนิ่งครับนิ่งอยู่ครับ มูซังคิง นิ่งครับ มาดูหมอนทองต้นนี้ ตอนนี้ยังนิ่งสนิทครับ ตอนนี้ จะทดลองไม่ ตัดกิ่งแขนงออกนะครับ เพราะว่าป้องกันการโทรมครับต้นนี้เขารับ ลมปีที่แล้วใบน้อยมาก อากาศยามเช้าครับ เช้านี้ที่บ้านเนิน อันนี้ชมโชยน้ำต้นสองครับ น้องสอง มาแล้วครับข้างบนเริ่มมา เริ่มชัดเจนครับด้านบน ด้านบนเริ่มชัดเจนแล้วครับ นะ โชยน้ำครับโชยน้ำช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนโชยน้ำครับ ไปครับ
สลัดใบ
สลัดใบดอกก็มาเพิ่มขึ้นไง
อือฮึ
ดอกเขาจะชัดเจนขึ้นสลัดใบ
อือฮึ
กิ่งนู้นเยอะมากเป็นก้อนๆอยู่
อือฮึ
แต่แพ้ต้นมะขามต้นมะพร้าวแต่
มีดอกกันเหรอ
มีแล้วมีแล้วครับ
ฮะ
มาแล้วครับได้ปัดดอกแน่นอนครับ
ไหนวะ
โน่นไง
โอ้เฮ้ย
ได้ปัดดอกแน่นอนครับ
ปีนี้ได้แล้วปีนี้ได้แล้ว
หนอนนี่ก็มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการ หนอนครับอันตราย
อุ้ยปีนี้บานเลยมั้งเนี่ย
อืม เยอะเยอะเยอะ
ปีนี้ได้ปัดดอกครับ
เยอะปัดดอก
ว่ากันไปปีนี้ปัดดอก
ได้ปัดดอกครับ
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะพี่ กินข้าวกินยาก่อนนะ
เขยใหญ่ เขยใหญ่ ลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวพาดูต้น <coughs> สั่งปั๊มน้ำมาแล้วนะ สั่งปั๊มน้ำมาละ
โอ้ทำเลยเนี่ย
หนึ่งแรงน่าจะพอ
เหรอ น่าจะพอพี่พอ อ๋อสั่งมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมดูบ้างเลยเดี๋ยวพี่สั่งมาตัวไหนวะพี่
1,000 กว่าบาท
เหรอ
ทำปั๊มน้ำจากบ่อปลามาลดน้ำอีกทีนึงครับ โดยพ่วงกับน้ำท่อประปาเดิมนะครับ แบ่งโซนกัน ทำไปครับ เพราะว่าปกติเราใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนมาใช้น้ำ บ่อปลา เพื่อที่จะหนึ่งได้รดน้ำได้ปุ๋ยสอง บ่อปลาจะได้ใส มาดูต้นนี้ ต้นนี้น้องมากับคำว่าใช่ไหม มาแล้วครับ มาแล้วครับ ถึงแม้จะเป็นแขนงมั่ง แขนงมั่งดอกบ้าง นะครับ แขนงมั่งดอกบ้างก็โอเคอยู่นะ นะ ภาพไม่ชัดครับ ข้างนอกแดดแรงครับ นี่มา มันจะผสมกับแขนงครับ มาผสมไม่เป็นไร ขอให้มีดอกอะ นู่นนะ ค่อนข้างชัดเจนครับ จะเริ่มเหยียดตีนหนูแล้วก็มี เป็นแขนงแล้วก็มี อันนี้เป็นแขนงไปแล้ว นะครับ เป็นแขนงไปแล้ว ต้นนี้เลยครับน่าสงสาร สงสารคนปลูกนะครับ เสียน้ำเสียท่าไปเยอะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะมี ป่งตาดอกให้เห็นเลยครับสำหรับต้นนี้ ทุเรียนกระเทยมีไหม ทุเรียนเป็นหมันมีไหมครับ ไม่มีจริงๆครับเนี่ย7 ปีนะครับ ไม่เคยมีวี่แววเลยนะครับต้นนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ พอจบแค่นี้แหละครับ แก้เหงากันไป ขอบคุณสวัสดีครับ